สวัสดีครับ อ่าอยู่กับผมช่องเสี่ยตินพาซิ่งแปรดๆครับ วันนี้ก็อยู่ไกลครับ อยู่ที่แถวแถว อำเภอลำทะเมนชัยครับ มาดูทีมงาน ทีมงานอะไรวะจำไม่ได้แล้ว ทีมงานอะไรวะสีไพรบอกทีมงานอะไรนะ เพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้เองจำไม่ได้ซะแล้วโอ้ยตายเลย อ๋อ ไม่ต้องเอ่ยชื่อทีมงานหรอก เดี๋ยวมาดูเดก้าคันนี้ครับ เขาบอกว่าเดก้าคันนี้นี่แรงมากสุดยอดเลยซ้ายโหดครับ เดี๋ยวมาดูครับ โอ้ออกตัวดับแล้วไอ้ชิบหายเอ้ย แรงไม่แรงดูดู แรงไม่แรงดูเอาครับ สมคำร่ำลือหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ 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 โอ้ใส่ดินเยอะมากเลยเขตเนี่ย ปื๊ดบึกไปแม่ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับคันนี้จะแรงไหม เคยเห็นกันหรือเปล่าครับเนี่ย ทีมงานเนี่ย โอ้ได้ยินเสียซุนเลย เสียงดังมาถึงนี่เลยเสียซุนนุ่นนั่ง เจอดองนู้นนั่งคุยกับดองอยู่นู่นกำลังจีบ จีบกันอยู่ อีกจะเท่าเกแมคโครฝั่งนี้อยากได้อยากได้ลูกเขย ส่วนเสียซุนว่าอยากได้ลูกสะใภ้นู่น นั่งคุยกันก่อนติดต่อกันก่อน กำลังเจรจากันครับ ไม่รู้ว่าจะประสบผลสำเร็จไหม <laughs> โอ้วิ่งไปเทอยู่นู้นนะ ในทุ่งนานู่นนะ โอ้ร็อกกี้ครับ เอ สังเกตดูได้เลยว่าทีมงานนี้จะใช้เดอีซูซุ นาน ร็อกกี้มาอีกแล้ว ยังไม่เห็นมีโน่มีฮีโน่สักคันเลย นี่ก็ร็อก ร็อกในตำนานครับโอ้โหดูล้อ ไปมุดตรงไหนมาคันนี้ เขาไปไหนนั่นน่ะ เอ้าเอ้าจะลงตรงนั้นดิ โอ้สงสัยยกยกดำเติมน้ำมัน น่าจะเติมน้ำมันครับ ทางก็เริ่มจะน่วมแล้วเนี่ยนี่ ทางขึ้นนี่ถ้าเป็นทีมงานโทหนึ่งกับทีมงานเสียศูนย์นี่ ไม่ต้องหัวเลยครับ ดังลั่นเลยแปรดแปรดเลย ทีมงานนี้ไม่ค่อยมีใครวนท่อเลย เหมือนว่าเขาจะ บ่ค่อยมักเสียงดังไหม แบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับมัน มันไม่หนวกหูชาวบ้านเขา อู้ใส่ดินไหมปานงานเหมาไหม เอามาดู หนุ่มโคราช มันทุกเม็ด โอ้ เฮ้ยจะพ้นอยู่แล้วไหมให้ตายสิ แค่เอื้อมเองแค่เอื้อมเองเนี่ยนิดเดียวเองอะ แหม เอาไหมเอาไหม เอาเกตัวไหมครับเอา ไปหวุดหวิดไหมนิดเดียวเองไหม เฮ้ย มันโยกไงทางมันหนืดด้วยนี่ ไอช่วงโยกมันหมดแรงในรถอ่ะ โอ้ อาแจ๋ว ผ่านผ่าน คันต่อไปเลยจะลำบาก เอา จอดทำไมอ่ะ มันเป็นยังไง มันลงว่าได้ติ เป็นไร ดินมันเปียกหรือเปล่า เป็นยังไง เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรครับไปดูคูสระนี่ครับ
เอา ฮะ
ดูแนวคูสระครับ
ไหน ทางมันเริ่มน่วมแล้ว อยู่นี่เขาไม่ค่อยแต่งท่อเป๊ะๆเลยเนาะ
บ่ อยู่นี่บ่มักแต่งอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเรียนในบ้านแล้วเขาด่า
อ๋อ เนาะ
เออคันพอดังก็คือเขาให้มาเลย
โอ้
อันแต่ขนาดแล่นค่อยๆเพิ่นก็ยังบ่บ่หยัง
ขึ้นไหวไหมนะ คันนั้นรอบน่าจะได้นะร็อกกี้คันนั้นอ่ะ
แซงแซงมาบ่ได้แล้ว
โอ้สบายเลย อันนี้คนขับบ่
ทิ้งรถ
เอาเราคือบ่เอารถมาใส่ดิน
ว่าไม่ยังดอกไม่หัวเสื้อ
ฮะ เราคือบ่เอารถมาใส่ดินนะ
เรามาแล่นก่อนเรามาแล่น เพิ่นขับรถอันดำมา
รถเพิ่นเองบ่นั่นน่ะ
บ่
รถเจ้าของบ่
พี่สาว
อ๋อ
นี่เพิ่นมาให้ให้เพิ่นมาเฮ็ดงานตัวหนึงอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นกลับบ้าน
หน้าดินสวยเนาะ หน้าดินลึกได้แถวนี้นี่ อืม คันนี้ซื้อมาใช้งานได้กี่ปีแล้ว
สามปี
สามปีเอามาได้ใส่
มาแต่ทางผ่านทุกคน
อ๋อ
มันซื้อต้อนออกมา
มาแต่ทางพาด
ก็เลยซื้อต่อ ของเพิ่นอยู่บ้านแสนสุข
อืม ไปใส่นะ ฮะ เดี๋ยวลองขับดูหน่อย ตักดินใส่ดำดูก่อนนี่ เอาคือบเอารถมาใส่ดิน
เขากำลังมาครับ
คันนี้เด้ คันนี้คือเอามาใส่
อันนี้จอดครับ
จอดแล้ว
มันมีคนขับ
ใส่หอขับ
แล้วคิดจมออกมาก่อนดิ
ขับ
ฮะ
เดี๋ยวขับเบิ้งนะ ขับแมคโครเบิ้งนะ อึ๊บ เอเย็นไหม
เย็นอยู่ครับ
โอ้ เดี๋ยวผมจะลองตักดูครับ โอ้ เอเย็นมากเลยครับให้ตายสิ เดี๋ยวเอาขาหนีบไว้นะหนีบกล้องไว้ อ่าหอยมา โอ้ ไม่ไม่อยู่ใกล้ใช่ไหม มุงกีสี่ฟันครับ น่าจะเป็นมุงกีเอ้ยน่าจะเป็นเหงือกของ สองร้อย เพราะว่าฟันมันใหญ่ โอ้เอเย็นดีมากเลย ดินสวยมากเลยครับ อุ้ยดินแบบนี้อุ้มได้ดีมากเลย ไม่รู้ว่าก็ใส่กี่ตักนะ เอ้ย ตักไม่เต็มเว้ยตักนี้ พอยัง เอาอีกสักตักหนึ่งเนาะ เอาไป เยอะไปไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูครับ ขึ้นไหวไหม น้องงานเหมาเลยดิ เออ โอ้ยเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบ เอ้ย โอ้ สบาย สบายสบายเลยครับ มาแม่ล็อกกี้มาแม่ ไม่มา เกจความร้อนน่าจะใช้ไม่ได้เนี่ยไม่ยอมขึ้นเลย ที่หน้าจอก็ไม่ขึ้นครับ เนี่ย นี่ก็ไม่ขึ้น กำลังปรึกษากันอยู่จะขุดแบบไหนแนวไหนเนาะ เอาแบบไหนเฮ้า นี่เขาจะขุดแนวไหนวะ เอาจังไหนดีเฮ้า นะ เอาจังสิเออเอาตรงนี้เอาตรงนี้ให้มันลึกก่อน ออกยางมาแล้ว เอาจังไหน เอาจังไหน อ๋อยางมันลบ ฮะ ชี้ไปใส่นั่นน่ะ จังไหน เอามาบอกคนขับนี่ไหม อ่ะจังไหนเปิดประตูแล้ว เปิดไหม
เปิดเมื่อไหร่วะค่ะ
จังไหน
เดี๋ยวให้เพื่อนเขาไปแต่งฟังทั้งคุณค่ะ
แจ้งกันยัง
เก็บตัดอะไรออกมาเลย
อ๋อ
ไปเก็บมาให้มันแล้วเลย
จัดเก็บมาแล้วนี่คนนี้คนขับแมคโครป่ะ
ค่ะนี่มาค่ะ
แล้วคนผมฟูไปไหนอ่ะ
คนผมฟูอยู่นู่นค่ะคนผมฟู
อ๋อ ไป
อะไรอะไรครับพื้นฐาน
เดี๋ยวเขาไล่ผมลงแล้ว เขาไล่ผมลงแล้วครับ คือบ่ขับเองรถ
ฝีมือยังไม่ถึงค่ะ
ฝีมือยังไม่ถึง
แม่ ต้องฝึกบ่อยๆต้องมีเวลาฝึก
ไปทางไหนยางไปทางไหน
เข้ามาพี่
เอารถดำสิไปทางไหนบ้านนี่ รถดำอ่ะ
อู้โอเคอะ
บอกรถดำสิไปทางไหน คันมาเอาข้างในนี่รถดำสิไปทางไหน
เดี๋ยวเต้งตัดนั่น
เป็นยังไง เป็นยังไงได้เลิกได้ย่ามไป
โอ้ยเนาะ
ฮะ
โอ้ยงานคนรวย
ตกลงกันหรือยังนี่
ฮะ
ตกลงกันหรือยัง
งานคนรวย
สวัสดีค่ะ
มาแล้วคันแรง เด็กก้านี่เจ้าของแล้วขับเองบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ฮะ รถแรงเนาะ
แรงประจำทีมงาน
โอ้
ตั้งแต่ตั้งหนึ่งเลย
ตาทรงผมนู่นบ่
ฮะ
ตาทรงผม
ยอดเลยวะ
ขาวดำๆนะ
นึกว่าตาแต่ทรงผม
ตัวไม่ได้แล้วลูกเรา จับสองค่ะ ไปลูกไปไหน กลับไปลูกไป
โอเคครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามาดูแมคโครก่อน เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผม
ตอนนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน
ว่า มาเฮ็ดงานก็เมา
อ้าว
แล้วเลิกงานหาโมง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ใครที่กำลังศึกษาแมคโครก็มาดูคลิปผมได้นะ
ว่าเอาว่าให้
รถดำสวยๆจารัดหรือว่า เสี่ยตินพาซิ่งแปดๆครับ
เออ
ช่อง YouTube นะครับผมสองช่อง
มีลูกน้องคนขับรถ
โอเคครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย
ไม่มีใครกิน ผมถ่าย